แต่ว่าคุณมิกก็เคยทำนี่เขาเคย
นี่
เคยทำ
ทำอะไรฮะ
ทำไป
เคยทำคราวที่แล้วหมักไว้สามวัน
ทำอยู่ วัน ดีเลย
หายไปเลย
ละลายเหรอ
ไม่อยู่แล้ว
ให้พี่มิกลองดมในในนี้หน่อยพี่
วิธีการดมกลิ่นดมยังไง นี่ไง
อีกนิดนึงครึ่งตา จะบอดด้วยตาแหละโห
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับ
สวัสดีครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เราเริ่มทำอาหารเนี่ยต้องบอกว่าทางบ้านก็ส่งมาหาเรากันเยอะมาก
อืม
ใช่
นะครับว่าทำทำไม
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
<laughs> ไม่ใช่
อร่อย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 ทำ
ว่าเออว่าว่า
อ่า
มันน่ากินมันน่ากิน
ได้
วันนี้วัตถุดิบที่เราได้มาจากที่ไหนครับพี่มิก
เกาะลิบงครับ
อ่าก็เป็นพี่น้องชาวบ้านจากเกาะลิบงส่งมาให้พวกเรานะครับแล้วก็ทางร้านคนเลออร์แกนิกนะครับวันนี้ส่งปลาหมึกมาให้ใหญ่มากเลย
ใช่ สรุปแล้วคือหมึกอะไรอย่างยาวฮะอย่างยาว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก
โอ้ยใหญ่มาก
ใหญ่มาก
เปิดออกมาปุ๊บเป็นหมึก
หมึกหอมครับผม
มือหอมครับมือหอม
หมึกหอมโอ้โหสดมากหมึกหอมครับ เอาวันนี้เราจะทำนะครับก็คือเอาปลาหมึกทั้งสามตัวมาทำเป็นนึ่งมะนาวแล้วกันผมมองว่าในการทำปลาหมึกนึ่งมะนาวเนี่ยใครๆก็ไปดูจากที่อื่นได้แต่วันนี้เนี่ยผมจะเอาสูตรต้นตำรับของความอร่อยมาผสมผสานนั่นก็คือไปหมักและทำการล้างด้วยน้ำอัดลมครับเพื่อที่ให้น้ำอัดลมเนี่ยมันกัดตัวปลาหมึกมันจะได้นิ่มนะครับแล้วก็จะได้อร่อยแล้วก็ความซ่าของตัวน้ำอัดลมเนี่ยมันทำให้หมึกกรอบนะ
ใช่
ครับ
เพราะว่าบางร้านเนี่ยเขาก็ใช้โซดาล้างเห็นไหม
แต่ว่ามันมันกินได้ใช่ไหมผมผมไม่เคยกินมาก่อนนะเมนูนี้ไม่ได้กินน้ำอัดลม
แต่ว่านี่ มันกินได้มันกินได้เพราะว่า น้ำอัดลมมันกินได้อยู่แล้วไง
ใช่แต่หมายว่าเอามาทำอย่างเงี้ยมันกินได้ใช่ไหม
กินได้กินได้ผมจะใช้เวลาหมักไม่เกินสิบนาทีเพื่อให้ความคาวของตัวปลาหมึกมันหายหมดไปเลยด้วยน้ำอัดลมนี้
แต่ว่าคุณมิกก็เคยทำนี่เขาเคย
เคยทำ
ทำอะไรฮะ
ทำไป
เคยทำคราวที่แล้วหมักไว้สามวัน
ทำอยู่วัน ดีเลย
หายไปเลย
ละลายเหรอ
ไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวจะมาล้างปลาหมึก
ไปครับ
ไปล้างปลาหมึก
ล้างนี่เลย
อย่างนี้เหรอวะน็อก
ได้
อ่าใช่ครับแค่นั้นแหละครับเข้าไปปุ๊บแล้วก็ควักออกมา
บีบบีบบีบ
บีบปุ๊บออกมา
ไอ้เหี้ยคนเก่งยังไม่ทำนะ
เอาก็พวกพี่จะเอาพวกพี่จะทำผมก็ไม่ทำไง
มองว่าไงบ้างพี่ตอนนี้
ก็ได้ครับได้อยู่ก็ผมดูแล้วเดี๋ยวความชำนาญเนี่ยก็อาจจะมาสู้ผมไม่ได้หรอกแต่ว่าก็ล้างสะอาดอยู่นะ
เออแต่ตอนนี้ไม่มีใครชำนาญในการยืนดูคนอื่นเท่าพี่เลยตอนนี้
โอเค
ครับ
พอเราล้างเสร็จแล้วครับมันก็จะสวยงามแบบนี้ข้างในสะอาดนะครับข้างนอกก็แบบนี้
สกปรกครับ
<laughs> สะอาดเหมือนกันจะบ้าเลย
วิธีบั้งก็บั้งครึ่งหนึ่งพอเนี่ยอย่างนี้นะบั้งบั้งครึ่งหนึ่งพอ
คืออย่าอย่าไปบ้างให้ทะลุนะครับ
เอาว่า ใช่เพื่อให้มันสวย
อื
แล้วก็มันสุกง่ายด้วยได้
ม
ใช่นี่เรียบร้อยนะเหมือนปลาหมึกย่างเลยอ่ะ
เออดีเว้ย
เออแต่นี้ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวเราจะเอามาหมักน้ำอัดลมนิดนึง
น่าโดนมากเลยอันนี้มันกรึบๆเลยอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวโดนนิ้วแล้วแหละ โหสวยงาม
ไอตัวนี้ก็คือหัวเนี่ยมันล้างยากนิดนึงนะที่บอกว่าพอเราตาออกเสร็จแล้วเนี่ยแล้วคนส่วนใหญ่เขาก็จะผ่าตรงกลางกะโหลกมันเพราะว่ามันจะมีถุงอาหารอยู่แบบนี้อ่ะเราก็หั่นให้นิดนึงก็ได้เนี่ยหนวดก็เก็บไว้นะครับเอาไว้ประดับอ่ะแล้วเราหมักให้มันกรอบให้มันนุ่มแล้วก็ให้มันดับความคาวของตัวปลาหมึกเห็นไหม
ใส่ลงไปเลยอุ้ย
แล้วก็แช่แป๊บนึง เอาวางไว้เอาวางไว้อ่ะเนี่ยแป๊บเดียวนะสักสิบนาทีแล้วกันเพราะว่าพวกน้ำอัดลมเนี่ยหวานหอมแล้วก็อร่อยแถมแบบ
มันดับข่าวด้วยไหม
ดับคาวขั้นตอนต่อไปก็คือเตรียมหม้อนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเตรียมน้ำจิ้มเขาเรียกว่าน้ำจิ้มที่เอาไปราดเราไม่ได้เอาปลาหมึกไปจิ้มนะเพราะว่าในการทำปลาหมึกนึ่งมะนาวมันก็ต้องเอาความหอมของเครื่องเทศทั้งหลายเนี่ยเอาไปโรยที่ตัวปลาหมึกให้ออกมาแบบสวยงามแล้วก็น่ากินการเตรียมทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ง่ายๆเลยเอาทุกอย่างใส่มาแล้วก็ไปเข้าเครื่องปั่นง่ายมากมา
มา เหนื่อยเหนื่อยเลย
อ่ะ พริกแดงสัก
ใส่หมดเลย
สี่เผ็ดเหรอกินเผ็ดเหรอสีเขียวสักสี่เม็ดก็ได้กระเทียมกระเทียมหัว
ส้ม
ไอพริกแดงกับพริกเขียวนี่มันให้รสชาติต่างกันเหรอ
ใหญ่ ความหอมต่างกัน
ต่างกัน ต่างกันครับ
รากผักชีใส่เข้าไป
มะนาวใส่ทั้งลูกเลยปะ
ไม่ใช่ อ่ะผักชีลาวใส่ไว้นิดนึงผักชีลาวนี่ก็เอาไว้ตอนทำน้ำจิ้มก็ได้อ่ะเรียบร้อยเสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้คือน้ำตาลปี๊บ
ป๋าสงสัยมันทำอะไรกันวะ
อ่า
ตามมาให้กำลังใจ
พอยัง
อ๋อ
น้องใส่น้ำปลาเลยไหม
อ่าน้ำปลามาน้ำปลาข้างๆน้ำปลา
คน
น้ำปลาโทษโทษ
ข้างไม่ใช่น้ำเป๊ปซี่
โอ้โห
นี่เขาใส่อย่างนี้เลยเหรอ
กำลังมองว่าเดี๋ยวจะใส่ไอตัวนี้เข้าไปนิดนึงเพื่อความหอม
ใส่ใส่ซอสเย็นตาโฟ
บางคนอาจจะไม่ใส่ไอเม็ดเม็ดพริกไทยแต่ใส่นิด
อ่ะ
อ่ามิ้งหั่นมะนาวใส่อ่าบีบเลยเทพเทพบีบใส่
มะนาวนี้ต้องให้คนบีบดีๆนะครับถ้าบีบไม่ดีจะเค็ม
แต่ว่าไอ้พวกเปลือกๆเนี้ยเอาเก็บไว้เอาไว้ตอนนึ่งกินกินมะนาวมันจะได้ระเหยมาโดนตัวปลาหมึก
อ่า
เออว่าล่ะเสร็จยังครับจะได้กินไหมวันนี้
เสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับอันนี้ก็ปั่นได้เลยเนาะ
ดีมากครับ
เอาปั่นเอาปั่น
สุดยอด อันนี้น้ำจิ้มไก่ทำจากไหน
ไงน้ำจิ้มที่มันราดไง
อ๋อเอาไปราดอะไร
ซีฟู้ดซีฟู้ดอะ
ให้พี่มิกลองดมในในนี้หน่อยพี่
วิธีการดมกลิ่นดมยังไง นี่ไง
อีกนิดนึงครึ่งตา <laughs> จะบอกด้วยตาเนี่ยโห
อันนี้หม้อนึ่ง อันนี้คือเอาไว้ข้างใต้มันจะแบบว่าหอมตะไคร้นิดนึงแต่อย่าไปใส่เยอะมากเดี๋ยวมันฉุน
อืม
อ่า
ตบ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 
ทุบเอาใช้ใช้นี้ใช้นี้
ใช้ค้อนนี่เหรอไอ้ใช้ครับใช้สาก
อ่าทุบทุบเอาทุบ
ปั๊บโต๊ะพัง
ปลาหมึกมาปลาหมึก
เออ มานี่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  อีกนิดนึงนี่ฉกตาบอดแล้วนะโอ้โหโหแต่หนวดนี่แบบขอบอกเลยว่าเด้งแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้คือใบอะไรอ่ะ
นี่อันนี้อันนี้ ใบชาม
โอ้โห
มัน
ของของของฝรั่งของฝรั่ง
สดสดเลยเนี่ยสดสดเลยเนี่ย
เก่ง
เรียบร้อย ตั้งแก๊สเลยครับตั้งแก๊สนึ่งเลยครับ
อยู่แล้วใช่ไหม
เพราะเมื่อกี้ไฟน้ำมันหยดใส่ไงแค่นึ่งแค่นึ่ง
แต่ปกติเวลาทานให้สวยเขาต้องหั่นสไลด์ข้าง
เป็นอีกแล้วเป็นอีกแล้ว
ไปทุกเรื่อง
มือเป็นคนทำ
ใช่ อ่าต่อไปครับก็คือเป็นขั้นตอนที่เราจะเอาตัวปลาหมึกออกมาใส่หม้อภาชนะที่เราเตรียมไว้เพื่อความสวยงามใครอยากให้สวยงามแบบ step ไหนเลือกหม้อที่ถูกใจแล้วก็ใส่ได้เลย เปิดออกมาแล้วเห็นไหมปลาหมึกมันก็จะขึ้นเป็นทรงละแต่มันยังไม่สุกมากนะแต่เราไม่เราไม่ได้ต้องการให้มันสุกทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปต้มอยู่ดีอ่าอันนี้นะคือมันยังจืดอยู่นะแล้วมันก็ยังมีแค่ความหวานของตัวน้ำอัดลมที่เราผสมไปพวกผักพวกอะไรเราไม่ต้องเอาไปนะครับเราแค่เพิ่มความหอมเฉยๆ
เฮ้ย ความเด้งอ่ะสังเกตที่หนวดมันอ่ะ
แต่หนวดก็ไม่ได้เด้งมากนะครับพี่บิ๊กครับ
อันนี้อันนี้หนวดปลาหมึกหนวดปลาหมึก
เอามาต้มปลาหมึกต่อแล้วก็ราดลงไปเลยครับ เคล็ดลับครับพอใส่น้ำจิ้มอะไรทุกอย่างลงไปเสร็จแล้วปุ๊บแหวกแหวกแหวกหาช่องว่างนิดนึงเอาไอ้พวกเครื่องนี้ใส่เข้าไปข้างล่างนะมันจะได้หอม มะนาววางแล้วก็ต้มไปกับมัน เฮ้ยโอ้โหสุดยอด
อะไรนะ ฟุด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 เลยตอนนี้ก็กินไม่ได้นะปลาหมึกติดหม้อ
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้เวลานะครับที่จะยกปลาหมึกไปอย่าเพิ่งเปิดนะเอาวางข้างๆนู่นก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอพื้นที่หั่นนี้ไปนึง
ฝากตัวรับใช้นายเฝ้าถือหม้อปลาหมึกให้กับนาย
อ้าววาง
เอาละต่อจากนี้ไปขอเชิญพบกับ ทะ
ปลาหมึกนึ่งมะนาวเห็นไหม
สุดยอด
อ่าแล้วเดี๋ยวพวกเราสามคนไปพิสูจน์กันครับว่าการหมักปลาหมึกเนี่ยด้วยน้ำอัดลม
น้ำมันลม
ใช่
รสชาติมันจะเป็นยังไงครับ
ครับ
ดูดูดูน่ากิน
ตัดจบมาแล้วนี่ก็คือสีสันรสชาติอาหารน่าทาน
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหลือรสชาติดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าหมึกนี่คือหมึกหมักแช่
หมึกหอม
หมึกหอมหมึกหอมหมึกหอม
ในน้ำโค้กอ่าใช่ไหมหมายว่าเป็นแบบเป็นหมึกหอมที่แช่ในน้ำอัดลมอ่ะมาวัดรสชาติกันว่าถ้าเอาหมึกไปหมักด้วยน้ำอัดลมแล้วจะเป็นยังไง
แช่ในอารมณ์น้ำอารมณ์
พี่ก่อนเลยครับ
ยังไม่เคยลองยังไม่เคย
ความคาดหวังดีกว่าความคาดหวังตอนนี้เป็นไง
คาดหวังว่ามันจะอร่อยมากๆแต่ว่าชิมน้ำมาแล้วหน่อยหนึ่ง
อืม
อร่อยแต่ยังไม่ลองชิมว่าชิมอ่ากินกับปลาหมึกเนี่ย
ครับ
เออรสชาติเป็นยังไงยังยังไม่ยังไม่รู้ครับ
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
เข้าเนื้อไหม
เดี๋ยวไปเอากรรไกรมาตัดให้ด้วยเพราะว่ามันจะสะดวก
กินยากใช่ไหม
อยู่
ปลาหมึกมันเด้งมากอ่ะ
กูเปิดร้านดีไหมเนี่ยโอ้โห
ดี ใช่แต่กลัวแต่ละจานมันจะรสชาติไม่เหมือนกัน
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
จริงเหรอ
ขอขอใส่นี่หน่อย
แต่เนื้อปลาหมึกคือดีมากเลย
เออ
ปลาหมึกเขาสดไงปลาหมึกเขาสดอ่านั่นเลจากคนเลออร์แกนิกนะครับน้ำอัดลมมันทำให้ปลาหมึกกรอบนะ
ด้วย
แล้วก็มันจะทำให้นิ่มๆสำหรับ อี พี นี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากจะทำอาหารเหมือนที่ฟิล์มทำนะครับไงก็เอาไปดูฟิล์มไปได้เลยจะได้รสชาติที่แปลกๆนะแล้วก็ทำให้กับครอบครัวกินกันแบบนี้มันมีความสุขเวลาเขาได้กินของอร่อยไงก็ใครรักนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการของเราด้วยนะครับ อี พี ต่อๆไปก็จะได้ทำมาให้กับคุณผู้ชมอีกและที่สำคัญใครมีสูตรอะไรอร่อยๆที่ทำให้กับคนที่คุณรักกินเนี่ยส่งมาให้ผม
ส่งมาเลยครับ
เดี๋ยวผมอยากจะเอามาทำกับเพื่อนๆนะกับพวกเราเนี่ยลองกินกันดูนะครับ
คือถ้าส่งมาทางแบบ direct message ทาง Facebook หรือทุกแพลตฟอร์มแล้วกันบางทีอีเมลก็ไม่ค่อยได้ตอบหรอกอย่าไปส่ง
อืม อืม
ใช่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 
อีเมลเลยเพราะเราไม่ได้บอกด้วย แต่ถ้าจะใครสะดวกส่งเป็นไปรษณีย์นะครับ
ใช่
เดี๋ยวให้ขึ้นไปอยู่พิมพ์อยู่ข้างล่าง นะครับ
เอาเมนูนี้เป็นไงอร่อยไหม
โอเค
อร่อยอร่อยอร่อยจริงอร่อยอร่อยผ่านผ่าน
อร่อยนะ โอ้โอเคครับ
อ่ะไปผ่าน
ขอบคุณมากๆเลยครับ